วันนี้เนี่ยเรามีนัดถ่ายงานนะครับผมอะรู้ไหมช่องอะไรครับ ช่องเจ็ดครับ ผมจะได้ออกทีวีครับแม่เราไม่ใช่แค่นั้นทุกคนวันนี้เราจะมีมาพาชมบรรยากาศโรงเรียนเก่าๆแล้วก็พาไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมฮีโร่ Auto Win ของเราในการลงแรงค์คือตัวอะไร
ใจร้าวครับ
Skibidi Toilet ร้องได้ปะเอ้ยร้องได้ปะ Skibidi เราร้องได้เราร้องได้ มีแฟนยัง
มีคนที่ชอบแล้วครับ
อ๋อเขารู้ยัง
รู้แล้วครับ
รู้เหรอจริงเหรอมีอะไรบอกเขาไหมเผื่อเขามาดู
จุ๊บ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 
แต่เมื่อกี้เห็นมีคนทักเราป่ะผู้หญิง
ผมผมชายล้วนครับผมชาย
อ๋อไม่ใช่ สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยครับและตอนนี้เรามาอยู่ที่เซนต์คาเบรียล โรงเรียนดังย่านสามเสนนะผมนั่นก็คือโรงเรียนเก่าของผมเองนะผมวันนี้เนี่ยเรามีนัดถ่ายงานนะครับผมอะรู้ไหมช่องอะไรครับช่องเจ็ดครับผมจะได้ออกทีวีครับแม่วันนี้ออกทีวีนะวันนี้มีช่องเจ็ดมาถ่ายนะผมก็บอกว่าเราอยากได้สตรีมเมอร์ที่มีคุณภาพหล่อฮานะผมก็ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วนะเราไม่ใช่แค่นั้นทุกคนวันนี้เราจะมีมาพาชมบรรยากาศโรงเรียนเก่าๆแล้วก็พาไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องไปซ่อนตัวก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเออพี่ๆเขาอยากให้เรามาเซอร์ไพรส์นะครับผมแต่มันก็มันก็เซอร์ไพรส์ยากนะ
ความบังเอิญอ่ะคือรายการเขาติดต่อมาใช่ไหมบอกว่าจะพาไปเซอร์ไพรส์น้องๆเป็นรายการที่แบบไปไปทัวร์โรงเรียนอะไรอย่างนี้แล้วเขาเพิ่งมาบอกทีหลังว่าโรงเรียนที่จะไปคือเซนต์คาเบรียลแล้วนี่ก็แบบบังเอิญมากเพราะว่าศิษย์เก่าอยู่นี่
อ่า ใช่แล้วแฟนผมอะอยากให้มาเซกาเบียนอยู่แล้วผมก็
ไม่เพราะว่าครั้งก่อนที่เรามาเราเราเคยมาโรงเรียนแล้วนะอาจารย์เชิญมาแบบให้ความรู้น้องๆถ่ายคลิปด้วยนะแต่มีคนดองจนไม่ได้ลงแต่ถ้าเกิดใครอยากเห็น
โอเค
ก็เม้นมาได้เผื่อเอามาลงอีกรอบ ประมาณกี่ปีนะ
สองมั้งไปเดี๋ยวเราลุยเลย
ตอนนี้ผมกำลังแอบอยู่ในห้องนะครับทุกคนในขณะที่น้องกำลังตีปิงปองกันอยู่นะบางคนก็มีแอบเห็นผมอยู่ครับแต่ผมแกล้งทำแบบ ไม่รู้กูไม่รู้น่าจะเนียนหรอมั้ง
ไม่เนียนเอาอะไรมาเนียนคะ
แต่ไม่เนียนเพราะว่าความหล่อมันทะลุอะ
ตอนนี้เรากำลังแอบน้องอยู่นะเขาต้องบอกให้ผมเงียบซึ่งเป็นเรื่องที่ผมถนัดอยู่แล้ว
เนียนเวอร์ ทำจริง
สตรีมเมอร์ที่เสียงเบาที่สุด เมื่อกี้เป็นการถ่ายรายการที่เร้าใจมากนะครับผมตื่นเช้าไม่เท่าไหร่ยืนกลางแดดถ้าเป็นสักสิบกว่าปีน่าจะทนไหวอยู่เดี๋ยวเราไปทักทายเด็กๆเราไปดูเหล่าข้างไข่ผมครับ อ่ะเอาไป อ่ะเดินเดินไปส่งเดินไปส่งไปไปไป ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่มีคำถามว่าตัว auto win ในการลงแรงของน้องคือตัวอะไรครับ
แวนครับ
แวนเหรอทำไมทำไมมันทำไมมันคิดนานจัง
มันมันมันง่ายเลยไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นแต่แวนครับ
อ๋อคือเป็นชนะบ่อยใช่ไหม
มันมันมันแรงด้วยฮะ
แล้วตัวไหนเล่นเราแพ้บ่อย
อ่ะฟอร์เรน
แล้วทำไมเราต้องเล่นฟอร์เรนด้วย
ไม่ส่วนใหญ่เอามาเล่นเพราะเบื่อไม่ไม่มีตัวอะไรเล่น
อ๋อเอาแอคสาวหรือเปล่า
เปล่าไม่ไม่ ไม่มี
เฮ้ยลองนี้ไม่มีไงพี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราในลงแรงคือตัวอะไรครับ
เอ่อแอเลนครับ
อันเลนไอคีที่ตัวเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่มี skin ครับไม่มีตังค์
อ๋อไม่มีตังค์โอเคทำไมทำไมมันเก่งไง
คือมันมันเล่นง่ายดีสำหรับผม สำหรับผมมันเล่นง่ายดีนะ
เล่นง่าย
ใช่ใช่
นี่เล่นเกมดูกันป่าวะเนี่ยอ่าเราตัวอะไร
คิกซี่ครับ
พิกซี่
เอ้ย skill ไหนแรงไปหมดแล้วครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเป็นตัวที่เล่นง่ายรู้ว่ามัน buff มาแหละ
อ๋อโอ้โห buff อีกแล้วเหรอครับ
buff อีกแล้ว
อ้าวอันนี้คือโดน carry ไปคือหลับได้เลยคือยังไม่พอยังไม่พอ
ไม่พอ
โอ้โห
เขาต้องการให้โดน dark ทีเดียวตายเลย
โดน dark ทีเดียวตาย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเออครับครับพี่มีคำถามว่าฮีโร่ตัว auto win ของเราคือตัวอะไรในการลงแรง
ซาต้า
จริงไหมเนี่ย
ครับผม
จริงเหรอมันทำไมต้องเป็นซาต้าด้วย
ผมแบบเออแบบมัน solo queue ได้แบบตัวที่หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบ solo queue ตายเลยครับ
อ๋อคือเดินเราบินโฉบแม่งเลย
ใช่
ใช่ป่ะแล้วอย่างนี้เราชอบไปบินใส่ตัวอะไรสุด
ลิเลียนา
ลิเลียนา
เพราะว่าผู้หญิงเล่นเยอะแอคสาว
เอาแล้วเราตัวอะไร
คนนี้เขาตึง
ย่ำกระหม่อมครับ
ย่ำกระหม่อมไอ้ฟอร์เรนเหรอ
ซูก้า
ซูก้าแต่คนนี้คนนี้ตึงไงเราบอก
คือแบบคนนี้เขาแบบเล่นสิบตาชนะแบบเก้าตา
จริงเหรอ
ไม่ค่ะแล้วเขาก็อวยครับ
จริงเหรอ
เขาอวยครับ
เชี่ย
เขาอวยครับ
อันนี้คือเก่งแล้วรวยด้วย
ไม่ครับเขาอวยเยอะครับ
อ๋ออวยเยอะอันนี้ก็อันนี้ก็ถ่อมตัวนี่ก็อวยอย่างเดียวเลยแล้วทำไมเราต้องเล่นซูก้า
เพราะมันแบบย่ำทีเดียวหาย late game ฮะ
อ๋อย่ำทีเดียวหาย late game ไหนลองตะโกนหน่อยว่ามี feeling ว่าย่ำกระหม่อมแบบกระโดดโชว์ แบบย่ำกระหม่อม
เกินไปอารมณ์ร่วมแบบดีมากแบบ
เออแบบว่าย่ำกระหม่อม
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อ่ะเราโดดแทนเลยเอามาสามสิ
ยำกระหม่อมยำกระหม่อมยำกระหม่อม
นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยโอ้ย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราใน rank คือตัวแล้ว
ด้วง
ด้วงเนี่ยนะทำไม
มี skin
มีเพราะมี skin แล้วมี skin มันเกี่ยวอะไรกับมันชนะ
มันมี skin แล้วมีพลัง
อ๋อมีอันนี้อันนี้เป็นสายของมันต้องมีนะ
ใช่ใช่
นี้ skin แพงสุดของเราคือตัวอะไร
ตัวด้วงอะไร
ด้วงเหรอ
เติมเติมแค่ตัวเดียวเลย
เอาไปเติมตัวเดียว อ่ะเราตัวอะไร
ยอนครับ
ยอนเนี่ยนะ
ของมันเยอะแล้วมันแบบรู้สึกเล่นสนุกอะครับ
อ๋อคือชนะบ่อยด้วยเหรออ่ะแล้วต้นเกมเราทำไงเวลาเราโดนมาเยอะ
แย่งเพื่อนฟาร์มป่า
แย่งเพื่อนฟาร์มป่าโคตรเชียกูเจอกูเจอตัวการไล่เหี้ยป่าตัวแย่งป่ากูเจอแล้วอ่ะเราตัวอะไร
เทวเทวนาครับ
เทวนาเหรอเพราะอะไร
เพราะว่าอย่างแรกผมผมมี skin เยอะ
อ๋อมี skin เยอะด้วย
มี skin เยอะแล้วก็เล่นเก่งมาตั้งแต่เริ่มเล่น ROV อยู่แล้ว
ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดป่ะได้ยินเขาพูดป่ะเล่นเก่งตั้งแต่เริ่ม ROV เล่นมากี่ปีแล้ว
เอ่อประมาณสองสามปีแล้ว
ทรงนี้สุพีมแน่นอนอยู่ rank อะไร
อยู่แล้วอยู่แล้วเพิ่งโกยอะอยู่แล้วอยู่แล้วเพิ่งโกยอะ
อยู่แล้วอยู่แล้วมึงโกยอะ
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากหา
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยเอาเหี้ยมึงโกไอ้เหี้ยเล่นเล่นเมื่อวานมั้ยเนี่ยโอ้โหสภาพโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราใน rank คือตัวอะไร
ไม่มีเล่นแล้วแพ้หมดเลยผมจาก rank Diamond เหลือ rank Gold แล้วเนี่ย
เราเล่นทำไมวะเนี่ยเราปกติเล่นตัวอะไร
ปกติเล่นฉี่อะ
ฉีแล้วตัวอะไรที่เล่นแล้วแพ้บ่อยสุด
ฟอร์เรนนะ
เราจะเล่นฟอร์เรนทำไม
ความรู้สึกมันอยากเล่นผมเจอแต่ใน TikTok
อ๋อมันเท่โชว์ TikTok ใช่ป่ะอ๋อคือเหมือนนะเปิดเพลงก็มีพลังไอ้ไหนร้องเพลงฟอร์เรนให้ด้วย
ผมจำไม่ได้แล้ว
แล้วเพลงเพลงอื่นอะ
ผมไม่ชอบร้องเพลง
Skibidi Toilet ร้องได้ป่ะดอมดอมดอม yes yes ไปดอมเลยฮีไอ้ร้องได้ป่ะ
Skibidi
เราร้องได้เราร้องได้
Skibidi
ดอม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 
yes yes Skibidi Skibidi W W
อีกนิดนึงเต้นแล้วนะ
ผมไม่ชอบร้องเพลง
อ่ะเราเราอ่ะเราตัวอะไร
ฟอร์เรนครับ
ฟอร์เรนจริงป่ะชนะบ่อยสุดหรอ
ครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นฟอร์เรน
ผมเล่นแล้วมันได้ kill เยอะ
อ๋อเล่นแล้วได้ kill เยอะอ่ะเราตัวอะไร
นาตันยาครับ
นาตาย่าชนะบ่อยเลย
ชนะทุกตาครับ
ทุกตาด้วย
ตาครับ
ไหนเรามีเทคนิคการเล่นนาตาย่าไง
คือออกรถ cooldown เยอะๆครับแล้ว skill หนึ่งจะไม่จำกัดเลยครับ
ไอ้นี่ถือว่าเป็นไอ้นี่เซียนจริงเอาปลาให้โดนแล้วก็รัวๆๆๆไอ้นี่เราอยู่ rank อะไร
เออ rank Diamond ครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าตัว auto win ในการลง rank ของเราคือตัวอะไรครับ
อันเลนครับ
อันเลนคิริโตะคุงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ใช้เกมมันแรงครับ
อ๋อท้ายเกมอะไรก็คือหยิบตัวนี้ชนะแน่นอนอ่าเราตัวอะไร
ฮายาเตะครับ
ฮายาเตะเน้นตัวเท่ซะด้วยมาทำไมทำไมต้องไปฮายาเตะ
เอาไปล้วงแทงก่อนแล้วให้เพื่อนค่อยเข้า
เฮ้ยเฮ้ยโซนนี้เล่นเป็นนะใช่ป่ะอันนี้เจ๋งอันนี้อันนี้แสดงว่ารู้รู้ในความเป็นฮายาเตะอ่ะเราตัวอะไร
ไวโอครับ
ไวโอเลตทำไม
มันโหดครับ
มันโหดแค่เนี้ย
มันมันเป็นลูกหลักเยี่ยมครับ
อ๋อรู้แล้วที่เอ็นเอาแสดงว่า skin เยอะ
ครับ
มีกี่ skin บอกไปไม่ต้องกลัวแม่ดูอยู่
มีประมาณแปดเก้า skin แปดเก้า skin แปดเก้า skin
ผมอะก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแค่
พี่ขอตังค์ได้ไหม
ไม่ได้
เอาไปแม่งงกจังวะอ่ะเราตัวอะไร
ไม่มีครับ เล่นอะไรก็แพ้หมดเลยครับ เล่นอะไรก็แพ้หมดเลยครับ เล่นอะไรก็แพ้หมดเลยครับ
อ่ะแล้วปกติเล่นเล่นตัวอะไร
เล่นทุกตัวครับแต่แพ้ทุกตัวแต่แพ้ทุกตัวแต่แพ้ทุกตัว
นี่นี่คราวหลังไม่ต้องเล่นกับมันนะเดี๋ยวพาแพ้ด้วยโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าตัว auto win ในการลง rank ของเราคือตัวอะไรครับ
อ่ารอเลี้ยวครับ
รอเลี้ยวเชี่ยกูเจอคน act แล้วทำไม
เก่งเก่งตัวนี้ครับเก่งตัวนี้
อ๋อเก่งตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่คนด่าว่าเราเป็นคลิปติดปีก
จะอยากจะฝากบอกว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบรอเลี้ยวนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่มีแบบท้าหนึ่ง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 ได้อย่างเงี้ย
ไม่ว่ะ
เอาไม่เดี๋ยวเอาไม่ซื้อคนเมื่อกี้นึกว่ามาเวเก่งซะแล้วเอาไม่ อ่ะเราตัวอะไร
ไม่มีเล่นไปเรื่อยอะพี่
มันมีรู้สึกไหมว่าเชี่ยแพ้สิบตาแล้วขอตัวนี้แหละกูชนะชัวร์
แพนด้า
แพนด้าย่ำกระหม่อม
ใช่
เพราะอะไรเพราะอะไรมันเป็นแพนด้า
เพราะว่าอะไรมัน damage แรงพี่
อ๋อ
มันย่ำพวกตัวบางอะย่ำทีเดียวหาย
ทีเดียวหายเอาแล้วงี้ถ้าตัวตัวเราเลือกใครชนะ
เอ้าเราเลี้ยวดิเหลือ
ไอ้เหี้ยไอ้ยทำไมทำไมเด็กทำตัวแล้ววะเอาถ้าเราตัวตัวแพนด้าใครชนะ
อ่าแพนด้าใช่ไหมเขาชนะ
เอ้าอะไรวะเอ้าไม่รอเลี้ยวมันแบบถ้ามันแบบ skill เก่งมันก็ ไม่
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อ้าว ไอ้เหี้ยแม่ง shot feel กันเองแล้วเอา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 เป็นเพื่อนกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันว่าหลังหลังกล้องแม่งต่อยอะไรเงี้ยโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก พี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราในการลง rank คือตัวอะไร
เวเลสเวเลส
เวเลสเพราะอะไร
ลิกจังตบพี่อ่ะผมเล่นเลย
จริงป่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยชื่อนี้กูไม่ได้ยินโคตรนานก็ไม่ได้ดูจริง
ผมดูลิกจังอะผมว่า
หรือมึงคือลิกจังปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่พี่พี่เห็นลิกจังแล้วไม่ใช่หรอ
เออใช่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ไงก็เห็นลิกจังใช่ไหมก็เห็นปุ๊บอ่ะเอ้ยก็ตกใจแล้วเออแบบว่าน่าจะมีแบบ power น่าจะเล่นได้
มันน่าจะมีอะไรอะ
มันมี something ไง
สรุปเล่นเล่นแล้วเป็นไง
แต่แต่ แต่ ไม่ได้เลยเอาล้อเล่นล้อเล่นก็ชนะก็ชนะก็ดูก็ดูแบบหลายคนเล่นก็ลิกจังแล้วก็มานูเอลหรือว่าพวกที่แบบเล่นเมส้มอะไรเงี้ย
เออแต่เวเลสถ้าคนเล่นเก่งมันเก่ง
เก่งเก่งปั่นทีนึงโหเลือดขึ้น
แต่รู้ใช่ไหมว่าโดน nerf แล้ว
โดน nerf มันเศร้ามาก
เพิ่งโดน nerf มั่วนี้นะ
ก็ใช่ก็โดน nerf อีกเดี๋ยวสักพักไปเล่นไอรีแทน
อ๋อไอรีบัฟไอรีบัฟ
ไอรีบัฟ
ไอรีบัฟปกติแม่งตัวอย่างโง่ไอ้นี่
ไอ้นี่ดีขึ้นนิดนึง
อ่ะเราตัวอะไร
นาคอสครับ
เคียร์เคียร์
แอคแอค
แบบที่ผมชอบเล่นนาคอสแบบมันพิ้วดีครับเห็นใจร้าวกิตงายเล่นก็อยากเล่นครับ
ส่วนใหญ่ไปกินงานนะ
เออกูกำลังคิดเอ้กูเล่นนาคอสด้วยเหรอ
แน่แน่อีกตัวแอดมีแอด
อ่าเขาจะบอกว่าแบบเออใช่ถ้าเป็นนาคอสเป็นพวกแบบกิตงายแอดพี่เวีย
ใช่นี่มันมี buff ด้วยนะตอนนี้คนนี้มี buff นะ
ที่แบบว่าอะไร
สาวสาวเล่นปุ๊บนี่ buff
เอาแบบแอคแอคสาวได้ครับ
อ๋อ
แอคได้
สาวสาวเล่นตัวอะไร
สาวเล่นอาญาครับ
เฮ้ย
พี่ผมไปด้วยกัน
อาญาส่วนตัวอาญาส่วนตัวสี่คนเลยนะ
จริงเหรอ
นี่
เชียร์สอนกูหน่อยยังไงสี่คนบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวคนถามนี่ต้องต่อยนะตะกล้องต่อย
อ๋อ
ตะกล้องต่อยแล้วนะ
หยอกหยอกอ่ะนี้สอนวิธีเล่นยังไงให้ได้สาว
อ๋อก็คือเล่นให้แอคให้มากที่สุดครับ
แอคยังไงอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ
แบบทำตัวพิวๆคิวให้ได้เยอะๆครับ
อ๋อแบบ
ครับ
คือครูดาวเสร็จกดโชว์เลย
ครับ
แล้วถ้าสาวไม่มอง
สาวไม่มองก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่มองเล่นโชว์ไว้ก่อน
ครับ
เผื่อแวะมาเห็น
เราเข้าเห็นปุ๊บอุ้ยอยู่นี่เท่จังเลยอ่ะเล่นด้วยดิ
นี่เรามีเรามีเสียงที่เราใช้คุยกับสาวไหม
สวัสดีครับผู้สวัสดีครับผู้สวัสดีครับผู้
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับ พี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราในการลง rank คือตัวอะไรครับ
นาคอสครับ
นาคอสเชียเราเจอโค้ชแอคสองคนแล้วผมเพราะอะไร
เพราะแอคครับ
ไม่มีมากกว่านี้เหรอ
ใช่ครับเขาแอค
คือแอคแล้วก็ชนะบ่อยด้วย
ใช่แอค
เล่นตัวอื่นบ้างไหม
โอเมน
โอเมนไอ้นี่มันเน้นแอคเน้นชนะเออเอาแล้วตัวอะไร
โอเมก้าฮะ
โอเมก้าเพราะอะไร
มันแรงฮะ
โอเมก้าแรงโอเมก้านี่เล่นมานานแล้วหรือหรือเพิ่งเล่นตอนมันปรับ
เล่นมานานแล้วครับ
จริงเหรอเล่นมานานเหรอสายตาเพื่อนดูงงนะดูไม่เชื่อนะโอเมก้าจริงไหม
จริง
เล่นจริงเหรอ
เช้าเล่น
จริงเหรอชนะไหม
ชนะ
ชนะสิ
เล่นเดียวกันจริงไม่ได้อ๋ออ่าแล้วตัวอะไร
คิวเลนครับ
คิวเลนมีเพลงประจำตัวไหมครับ
Coming soon
Coming soon เอาทำไมต้องคิวเลน
เกลียด carry ครับ
อ๋อเกลียด carry คือเราชอบล้วง
ใช่ ล้วง carry
อ๋อล้วง carry ออกเมื่อกี้ยิ้มยิ้มปุ๊บกลัวเลยนะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราในการลง rank คือตัวอะไร
ใจร้าวครับ
หมายความว่าไง
ก็คือพี่เลยก็คือใช่เลยครับ
ก็คือเล่นพี่
ครับผม
ก็คือจะเล่นพี่
เพราะ ROV ครับ
กูไปละโรงเรียนนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับกูกูไปละมีตัวอื่นไหม
ไม่มีครับนอกจากใจร้าวเลยครับใจเดียวเลยครับ
มันมาเวเอาจริงซะเลยกูสัมภาษณ์คนอื่นอะตัวอะไร
อ๋อไม่รู้ครับผมกดมั่วๆครับ
ไม่มีอ่ะสักตัวหนึ่งที่แบบไอ้กดตัวนี้กูชนะชัวร์
ไม่มี
สมมติแพ้บ่อย
โอ้ชนะบ่อย
แล้วมึงเป็นไรกูตบแม่ง
อ่ะเราตัวอะไร
เพนวูคองนาคอสนะ
อ่ะถ้าถ้าเลือกตัวหนึ่ง
เพนนะ
เพนเพราะอะไร
เน้น mage กับ carry อะ
อ๋อแบบพุ่งชงทีเดียวผีหลอกตายเลย
ผีหลอก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้นี่แม่งดูดูจริงไงขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เตอร์เตอร์เลยทักจำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้ไอ้นี่เมิร์ดอันนี้ใจร้าวใจร้าว
อันนี้เป็นมาสเตอร์เปรมศักดิ์ครับครูประจำชั้นผมกับน้องผม
ก็ใจร้าวก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะแต่ตั้งใจเรียนมากหน่อยเลยไปเดาดังโด่งดังทางเล่นเกมแทนนะครับตอนนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการ cast เกมต่อไป
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับพี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราในการลง rank คือตัวอะไรครับ
บัสครับ
บัตเตอร์ไฟ
ใช่ครับมันสามแตกโดดแล้วแบบค่าไหลได้เรื่อยๆครับ
ก็คือเราเป็นเซียนบัตเตอร์ไฟ
ใช่ครับ
มีติดเม็ดไหม
เม็ดส้มครับ
จริงป่ะ เม็ดส้มจริงเหรอ
จริง
ชื่อในเกมตัวอะไร
ลักกี้บาบาบู
เคยเจอไหมวะเคยมาเล่นช่องพี่ป่ะ
ไม่ครับแต่เพิ่งตบ เอส วี ไปครับ
อย่าเอาพี่ไปเทียบกับ เอส วี มันคนละระดับ
เออผมเพิ่งตบมากกี้ไปด้วยในแรง
แต่อันนี้กูพูดไม่ได้แล้วด้วย <laughs> เชี่ยบัตเตอร์ไฟเม็ดส้มเออของจริงอ่ะมีมี trick การเล่นบัตเตอร์ไฟไหม
รอจังหวะครับให้เพื่อนชงก่อน
อ๋อคือเรา last shot
ใช่ครับให้เพื่อนชงให้
ไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟตั้งแต่เปิดเกมมาก็ยังเล่นเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับ
last อย่างเดียว
last อย่างเดียว
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเชียร์เม็ดส้มเนี่ยโคตรตึง เสียว่าไอ้นี่ตัวตึงตัวตึงตัวตึง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่ะฮีโร่ auto win ของเราในการลง rank คือตัวอะไร
อารัมฮะ
อะอารัมนี่นะ
อารัม
จริงเหรอเพราะอะไร
เพราะว่าผมมองว่าเจ๊แกเลือดเยอะดีฮะ
อ๋อเลือดเยอะดี
ตอนนั้นเล่นกับแฟนแล้วเขาบอกว่าเล่นเก่งดีก็เลยเล่นเล่นกับเอ้ย
เฮ้ยมีมาลงลงเล่นกับแฟนแล้วแล้วแฟนเล่นตัวอะไร
ตอนนั้นเล่นบัตเตอร์ฟลายฮะ
มาสลับกันปะ
ก็น่าจังนะ
ปกติเราเราต้องให้แฟนเล่น support ปะ
ไม่อยาก support แฟนไงเราต้อง support กันอะไรอย่างงี้
เธอทำให้น่าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก
เป็นคนดีพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าตัวฮีโร่ auto win ตัวอะไรที่เราใช้ในการลง rank
อ๋อแน่นอนครับโมเลนครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ auto win
โมเลนเนี่ยนะ
ครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
จริงแน่นอนเชื่อผม
จริงเหรอ
จริง
เราเล่นโมเลนจริงเหรอ
จริง
ผมว่าขโมย
เออทำไมมันมีตัวอื่นตั้งเยอะทำไมเล่นโมเลน
เพื่อนแบกครับเลยชนะ
โอเคก็ไม่ผิดเราต้องมีคนอย่างนี้ไม่ผิดอ่ะแล้วแล้วถ้าเราจะแบกเพื่อนเราเล่นตัวอะไร
ไม่เล่นเขาไม่แบก
โอเคเรามาถามเราดูล่ะ ฮีโร่ auto win เราตัวอะไร
มูหลาดครับ
มูหลาดเพราะอะไร
หล่อและเบียว
หล่อและเบียวอย่างนั้นเหรอเบียวยังไง
เห็นทรงผมเขาไหมครับไม่ว่าจะเป็น skin ไหนก็แล้วแต่ทรงผมเขาจะชี้ขึ้นนั่นแหละครับความเบียว
นี่เราเบียวไหม
ไม่ไม่เบียวเท่าไหร่ครับไม่เบียวเท่าไหร่
เห็นขึ้นเลย
ไม่เบียวเท่าไหร่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ในการลง rank เราคือตัวอะไรกดแล้วชนะชัวร์
เอรันดอร์
เอลาดอร์เพราะอะไร
เพราะว่าผิว step แบบผิวขาว
อ๋อผิวโชว์สาว
ไม่โชว์ไม่โชว์
อ่ะไม่โชว์
ไม่มีสาวแล้วไง
เอามีสาวแล้วอ๋อเอาเราตัวอะไร
มีนาครับ
มีนาเนี่ยนะเพราะอะไร
ผมโรมเทพ
อ๋อโรมเทพมีนาไอสคิวด้วยไอ้ที่มีนาใส่ last shot ด้วย
มันมันได้ยี่สิบ kill อ่ะเพื่อนไม่ได้เลย
ยี่สิบ kill อย่าไปเล่นกับมันนะอย่าไปเล่นกับมัน
ผมอยากเล่นกับมันอยู่
ปล่อยให้มันเล่นป่าเถอะถ้ามันยี่สิบ kill นะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราใน rank คือตัวอะไร
เวเลสครับ
เวเลสเชื่อตอบด้วยความมั่นใจเพราะอะไร
เพราะว่าผมเป็น main main เวเลส
จริงเหรอ
จริง
มีเม็ดไหม
มีเม็ดม่วง
จริงป่ะ
จริง
อันนี้เคยเคยมาดันของพี่เลย
เคยดักแต่ pjy
ดีละดีละที่ไปดักก่อน
ชนะไหมชนะไหม
ชนะป่ะ
ชนะชนะดิ
เฮ้ยพี่เพชรไปก่อนนี่กระจอกพี่กระจอกโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราคือตัวอะไรในลง rank
แล้วก็ผมอะพี่แน่นอนเอลสุดแล้วพี่หล่อสุด
เฮ้ยเอลสุดรู้ป่ะนี่คนแรกนะที่บอก
จริงพี่
ว่าอะไร
หล่อสุดพี่โคตรแอคแบบว่าสาวชอบอะพี่พวกแบบพวกยิงดีอุ้ยแตกสาว
อ๋อมาแล้ววันนี้โป๊ะโดนสามที่ที่นึง
จริงพี่
เราโดนโป๊ะที่โป๊ะ
โอ้เท่มากอะพี่ผมบอกเลยตัวเนี้ยโคตรโคตรแบบจริงพี่ตัวแบกเลยตัวที่สองผมผมแบกเล่นอะไรจริงพี่ผมกดตัวจริงพี่หนูผมกดตัวเดียวพี่
เดียวพี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราใน rank คือตัวอะไร
มาลอด
มาลอดทำไม
ปาดทีขี้ไหล
ปาดทีขี้ไหลออกแล้วมั้ย
ออกออกจากเกมดีกว่าครับ
มันต้องอีก
เล่นอะไรเครียด
อ๋อเล่นอะไรเครียดออกจากเกมเหรอ
ออกไอ้รองเท้าก่อนรองเท้ากันซีซีแล้วเสร็จแล้วก็ออกเป็นไอ้ตัวดาบดาบดาบทางอ่ะที่มันไอ้ที่มันสีทองเหลือง
อ๋อดาบก่อนจะดาบแดง
อ่ะอันนั้นออกสามอันแล้วเสร็จแล้วก็ดาบแดง พอดาบแดงเสร็จมันจะหายไปสองอันใช่ไหมมันอยู่อีกอันนึงแล้วก็ไปออกดาบตัดเลือด
อ๋อมีเทคนิคไม่ได้อยู่แรงเลย
อยู่เอ่อตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็อยู่แรงประมาณแต่แล้วตอนเล่นไม่บ่อยอยู่ประมาณคอน สิบกว่าดาว
โอ้ยเอาเรื่องอยู่เรื่องอยู่เก่งมากพี่มีคำถามว่าฮีโร่ตัวไหนเป็นตัว auto win ของเราในการลงแรงแบบหยิบปุ๊บไอ้นี่ชนะแน่นอน
คีล่าคีล่า
คีล่าที่คนแรกนะเพราะอะไร
เขาเล่นเก่งโกงอะไรแทงอะไรแทง
อะไรแทงเหนือคีล่า เอาแล้วถ้าสมมติว่าเล่นตัวแอคสาว
แอคสาวเล่นเพน
เอาทำไมไม่เอาคีล่า
เดี๋ยวสาว เรื่องอะไรเดี๋ยวอันนี้ผมแพ้
เอาเจอสาวก็เล่นตัวผมด้วยเหรอ
ไม่ได้เพลงก็ผมเหมือนกัน
เอา
บัตเตอร์ไฟ
บัตเตอร์ไฟทำไม
ว่า เล่นง่าย
บัตเตอร์ไฟเนี่ยเล่นง่าย
เล่นง่ายนะ
ที่บอก นี่เล่นสูงจิตไม่หยุดเลยเนี่ยมันง่ายยังไงวะ
ว่าตีมันไหลได้
อ๋อตีได้ก็คือมารับของเพื่อน เอาเราจะอะไร
ฟอร์เรนครับ
ฟอเรนติโน่เฮ้ยต่อไปนะคุณตอบฟอเรนติโน่
มันทำง่าย
ฮะอะไรนะ
เล่นครั้งแรกทำได้
เล่นครั้งแรกลำได้ไม่ต้องเล่นอาวีแล้วไอ้เอามีอะไร
ก็ตัวที่สองก็จะเป็นซูแมน
โอ้แมนเฮ้ยนี่ประหลาดมากเลยสู้แมนคนแรกเพราะอะไร
มันเท่อะเท่เท่เท่
แล้วมันชนะไหม
ชนะ
ชนะ
ไม่ยอมเล่น
แล้วถ้าเล่นตัวแอคสาวตัวอะไร
แอคสาวก็หลัง
สาวชอบเลยไหมอันนี้มีสาวไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีอ่ะโสดแล้วก็ตาม
โสดครับผมโสดครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่มีคำถามว่าตัว auto win ของเราใน rank คือตัวอะไร
auto win ยอนครับ
ยอนเนี่ยนะ
ใช่
มัน auto win ยังไง
เอ่อก็เล่นๆไปเรื่อยมัน auto win
หมายความว่าไง
ก็คือมันต้องมีเกมของฝีมือด้วย
ฝีมือด้วยแล้วทำไมเราไม่เล่นตัวอื่นทั้งที่มีตัวที่ง่ายกว่า
เพราะว่ามันไม่ท้าทาย
อ๋อชอบความท้าทายแบบเร้าใจชอบแบบเข้ามาโถมเยอะ
ๆใช่ครับ
โอเคดิเราเป็นอาจจะเป็นผู้ซาดิสก็ได้โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามถามว่าตัวที่เราเล่นชนะบ่อยสุดใน rank คือตัวอะไร
อาเลนครับ
อาเลนจริงป่ะ
จริงครับ
คิริโตะคุ้มนี่นะ จริงบอก
แต่ผมไม่มี skin ครับว่าเป็นสายฟรีครับ
อ๋อสายฟรีแล้วทำไมเราถึงต้องเล่นอาเลนไม่เล่นตัวอื่น
เพราะว่ามันแบบมันเท่ดีนะผมก็ชอบเลยมันตีไวครับตีป้อมแรง
อ๋อแต่เมื่อกี้เราบอกเราเล่นยอนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ยอมก็เล่นได้อยู่ครับก็เล่นอยู่ครับ
อ๋อแต่คิริโตะชนะบ่อยกว่า
ใช่
นี่ถือถือว่าเก่งมากนะเล่นคิริโตะได้ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ฮีโร่ auto win ของเราใน rank คือตัวอะไรตัวที่แบบชนะเยอะสุด
ต้นไม้
ต้นไม้จริงไหมนะจริงครับเพราะอะไร
ว่ามันถึกดีครับผมชอบ
อ๋อต้นไม้มันถึกต้นไม้ของพ่อใช่ไหม
ใช่
นี่เราเล่นตาม TikTok เราเล่นเอง
เล่นเองครับ
เล่นเองจริงป่ะ
ครับไม่เคยดู TikTok เลยครับ
จริงเหรอเออดียังมีคนสมัยนี้ไม่ดูอันนี้ใครดู TikTok บ้าง
ผมผมผมเคยดูอยู่นิดนึงอะแต่ส่วน แต่ผมดู YouTube ผมติดตามช่องพี่ด้วย
นี่กลายกลายกลายเป็นตัวประหลาดนะไม่เล่นคนเดียว โอเคโอเคขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราใน rank คือตัวอะไรครับ
เอ่อโอเมนครับ
โอเมนเพราะอะไร
เพราะว่า skill มันสามารถดึงคนอื่นเข้าเข้ามาในที่ลับของเราได้ แล้วก็ต่อกระสดมัน
อะไรนะ
แล้วก็ต่อกระสดมันครับ
ตอกสดสดอ๋อคือทั้งหมดคืออยากพูดคำนี้
ใช่
เพนครับเพนเพนทำไมครับ
เพราะผมเก่งเกมตัวนี้เดียว
เงียบเอาไว้แอดสาวอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
คนนี้เขาเก่งแค่นี้
ลัมเบอร์ครับลัมเบอร์ลัมเบอร์ชมมาซะดีเลยเนี่ยเล่นลัมเบอร์
ไอ้ผมเมโลครับผมเมโล
อ๋อเมโลเมโลเฮ้ยหายากนะโรงเรียนนี้ถ้าไม่มีเมโลนะอ่ะเรา
เออเล่นแต่คีแน็กครับ
เล่นแต่ไหนนะ
เล่นแต่คีแน็ก
อ๋อคิกแน็กด้วงตัวเดียวเพราะอะไร
เพราะว่า
สนุกสนุกแล้วก็เล่นเป็นตัวเดียวเล่นเอาเล่นเป็นตัวเดียวด้วยคือไม่ได้เกี่ยวว่าชนะเยอะแต่กูเล่นตัวเดียว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับแก๊งประธานนักเรียนผู้คุมบังเหียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับผม คนไหนเป็นประธาน
ประธานอยู่ในห้องนู้นครับ
อ้าวแล้วเราเป็นอะไร
เป็นประชาสัมพันธ์ของสโมสรนักเรียนครับ
อ๋อ เอาตำแหน่งเดียวกันหมดเลย
อันนี้รองประธาน
อ๋อประธาน อันนี้เราชอบข่มเหงมอไหนสุด
ชอบข่มเหงน้องเล็กๆมากกว่าแบบปหนึ่งปสอง
เอาสู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้เอาเราตำแหน่งอะไร
เป็นรองของรองกรรมการนักเรียน
อ๋อ
ไม่มีสังเกตว่าผมไม่มีเข็มเพื่อนมี
เออว่ะเชี่ยนี่แสดงว่าต้องมีการตบเข็มกันถูกไหม
มันถ้าเป็นเข็มนี้ก็ไม่ค่อยมีครับ แต่เข็มล่างเนี่ยมี
อ๋อมี
บ้าง
สมัยนี้มีอีกเหรอ
ก็มันเพิ่งผ่านมาก็มีบ้างครับผม
เชี่ยคนละยุคกันไม่น่ามีนะทุกคนอ่ะเราตำแหน่งอะไร
ผมเป็นผู้ช่วยเลขาครับ
ผู้ช่วยเลขา มันดูมียศกันหมดเลย ผมเป็นประธานบริษัทครับ แนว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 โอเค พี่มีคำถามว่าฮีโร่ auto win ของเราคือตัวอะไรในการลงแรง
ผมมองว่าเป็นเคนครับ
เคนโอ้ยตาม patch อะไรครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าความด้วย passive ของมันโดนปรับมาแล้วมันโกงขึ้น
อืม
ตรงที่ว่าคือเปิด map มันมี cooldown ที่ สี่สิบห้า วิที่ต่อเกมก็คือเคนเนี่ยมันคือเมื่อเหมือนจับเวลาไปสักพักหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วกี่วิ มันก็จะเข้าล่องหนพอดี
อ่า
มันเป็นอะไรที่ต่อกรได้ยากถ้าผมไม่หยิบเอลซูไม่ก็โจ๊กเกอร์อะไรอย่างงี้ครับ
เฮีย
มาแนววิชาการ
เฮียอีกนิดนึงนี่คือไว้บอร์ดเปลี่ยนครับอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วเรา
ผมเห็นด้วยครับ
เห็นด้วย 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 ก็คือได้ตัวนี้ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนครับ
เรามีความเห็นต่างกับคนนี้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
เหมือนกันเลยครับ ครับ
เออเออออกแนวขี้เกียจเหมือนแบบเอ้ยกูขอลองด้วยแล้วกันโอเค ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ยิบเน็ตครับยิบเน็ตต้นไม้
ยิบเน็ตต้นไม้ของพ่อ
อ่า
เพิ่งจะฮิตฮิตเพราะอะไร
ว่าเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวครับหกพันตา
จริงปะ
จริง
หกพันตา
แต่ว่าเล่นอยู่ตัวเดียว
เล่นอยู่ตัวเดียวกูรู้ละว่าตอนเนี้ยการเป็นรองประธานเนี่ยทำให้มีเวลาเล่นเกมเพิ่มขึ้นถูกไหมโดดจริงเหรอไม่ส้มเหรอ
เม็ดฟ้า
ไอ้นี่อวยอวยเพื่อนไอ้นี่อวยอวยอวยอุ้ยแต่ของประธานนี่ถือว่าเยอะมากเลยมีมีเทคนิคเลยนะเพราะว่าช่วงนี้อิมเน็ตมันฮิตมากเลยนี่
อ่ายิบเน็ตฮิตเล่นเล่นไปตาม patch
เล่นๆไปตาม patch
เล่นล่าสุดเมื่อไหร่ดี
ประมาณปีที่แล้ว
ปวดหัววะอันนี้ประธานกันจริงไหมเนี่ยอ่าตัวอะไร
คือผมสาย mage ครับก็ลิเลียน่าตัวโปรดใช่แต่ว่าคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะประมาณปีที่แล้วเหมือนกัน
ปีที่แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเนี่ยเรามีสองคนนี้ที่เล่นปัจจุบัน
จริงผมก็
ผมก็ยังเล่นอยู่ครับปกติปัจจุบันเล่นอยู่
ผมถนัดรับชมมากกว่าครับ
เชื่อแหละถนัดลอกเลยตรงนี้ถนัดลอกลอกเดียวเลยมีแฟนยัง
มีคนที่ชอบแล้วครับ
อ๋อเขารู้ยัง
รู้แล้วครับ
รู้เหรอจริงเหรอมีอะไรบอกเขาไหมเผื่อเขามาดู
จุ๊บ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 
แต่เมื่อกี้เห็นมีคนทักเราป่ะผู้หญิง
ผมผมชายล้วนครับ
อ๋อไม่ใช่ อ่ะมีอะไรฝาก
ฝากหนังพี่นาคสี่ครับในโรงภาพยนตร์เข้าปีหน้าครับ
อ๋อเราเล่นเหรอ
ใช่ครับ
เชี่ย
เป็นเป็นเด็กวัดในเรื่องครับ
อ๋อ feel ดาราอย่างนี้แสดงว่าอันนี้หน้าที่ของการเป็นประธานน่าจะเป็น พี อาร์
ประมาณนั้นครับ
เออแจกว่าไหม
ก็ ไอ จี ครับ G จุด G A R T O ครับ
อ๋อ
ครับ
พี่นาคห้าเรียกพี่ไปเล่นด้วยได้ไหมเอาไปเป็นต้นไม้ด้วย
เดี๋ยวถามผู้กำกับให้
เอาถามเออเป็นพีเอากูไปเป็นต้นไม้ด้วยมีอะไรฝากไหม
ไม่มีครับ
ฝาก
อ๋อ ฝากสโมสรนักเรียนด้วยครับ ปีนี้พวกเราจะตั้งใจทำงานแล้วก็ผลักดันทุกๆนโยบายครับ
ทรงสสก็มาว่ะ
ครับผมของผมก็อยากฝากทางเพจของโรงเรียนครับผม เอส จี Student Club ครับก็คืออยากให้ติดตามพวกข่าวสารของทางโรงเรียนให้มากขึ้น แล้วก็อยากจะให้ติดตามเรื่องของโครงการ เอส จี Esport League ครับผม
ครับผมก็อยากฝากให้กำลังใจพวกพี่ๆทุกคนนะครับเพราะปีนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากให้มันผ่านไปได้ด้วยดีครับขอบคุณมาก
แหมอันนี้ safe safe ทุกงาน ปลอดภัยทุกอันโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากยังไงก็ฝากชมรมอีสปอร์ตของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลไว้ด้วยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นโรงเรียนที่พัฒนาไปมากหลังจากที่ผมลาออกไม่ใช่ลาออกหลังที่ผมจบ ไม่แต่สุดท้ายจบม หก เออแต่อย่างที่ทุกคนพูดครับจบปุ๊บโรงเรียนพัฒนาขอบคุณครับ ไปไปเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย